มากินข้าวเพื่อนข้าวเที่ยงข้าวบ่ายบ่จัก ปลาจ่อม หมูทอดกับผักเพื่อน ผัดให้เขาตำสนทั่วอยู่เพื่อนแต่ข้อยหิวข้าวข้อย มาเพื่อน ก่อนแรกก็ ปลาจ่อมเลยเพื่อน ชอบแรง เพิ่นให้ซื้อมามันซื้อมาจากกบินทร์บุรีเพื่อน มาร่วมกัน ซื้อมาจากกบินทร์บุรีปลาจ่อม เอาพริกมาให้ แค่นี้ยังเผ็ดบ่พอพริกสวน บักกั้งจ้ะ ครับ ครับ เข้ากัน ปลาจ่อม ซื้อมาจากกบินทร์บุรีเพื่อนโลละ140มั้ง จำบ่ผิด ปลาแข้ง คั่วเขาก็ปลาจ่อมมาที่ ครับ มันแซ่บแม่นข่อยหิวไปจักข่อยหิวข้าวจ้ะ แซ่บไม่หิวก็บ่จัก แซ่บสิหิวก็สร้างอารมณ์เพื่อนเนาะ อิ่มท้องไว้ก่อน เบิ่งข่อยสิ หลานมาจากโรงเรียนเหรอ หลานน้อย แซ่บ เขาเฮ็ดดีๆปลาจ่อมเจ้านี่เพิ่น
ตั้งใจแต่ไม่ใหญ่มาเลยนะ พอดีเจออยู่ตรงปากซอยก็เลยเก็บมานิดหน่อย
มันเก็บกระถินมา เงินกระถินอ่อน ให้ไปซื้อขนมจีนมาด้านเทศขนมจีนกินแบบอยาก ข้าวเหนียว หวานหน่อยมาจากเนี่ยครับ หมูทอด ข้าวเยอะ หมูทอดกินกับข้าวเหนียวเข้ากัน กล้วยปลาจอมแซ่บๆ เพื่อน เข้ากันดี แข็งดี บักเขือพวงเนี่ย เข้ากันดีกับปลาจอม ใส่หัวหอมหลายๆ แซ่บ